การเดินทางออกตรวจสุขภาพช้างที่ยากลำบากที่สุด กว่าจะไปถึงช้างแต่ละตัว แทบจะหมดแรงค่ะ หมอได้รับภารกิจออกตรวจสุขภาพช้างประจำปี ซึ่งไปตรวจกันถึงตัวช้างเลยนะคะ โดยหมอจะใช้เวลาออกตรวจประมาณหนึ่งเดือนค่ะ หนึ่งเดือนนี้คือไม่ได้นอนบ้านเลยนะคะ ช้างอยู่ตรงไหนหมอก็นอนที่นั่นค่ะ พี่ควานช้างบอกว่าทางลำบากมาก รถไม่สามารถเข้าได้ หมอจะต้องเดินขึ้นเขาไปหาช้างค่ะ ซึ่งดูสภาพทางนะคะ โอ้โห มีแต่โคลน แทบจะยกเท้าไม่ขึ้นเลยค่ะ
ลมไม่แต่ว่า
โคลนดูดเท้ามากค่ะ แล้วเท้าก็หนักมาก เดินไปก็เกือบล้มไปแบบนี้ค่ะ กว่าจะไปถึงช้างหนึ่งเชือกนะคะ บางครั้งต้องนั่งรถเป็นชั่วโมง บวกกับต้องเดินขึ้นไปหาอีก ถามว่าทำไมน้องช้างไม่มาหาหมอเอง บอกแล้วว่าทริปนี้นะคะ หมอขอไปฉีดยาน้องช้างถึงบ้าน แอบอยู่ตรงไหนของป่าหมอก็ไปตรวจหมดค่ะ หลักๆก็จะมีฉีดยาถ่ายพยาธิยาบำรุง แล้วก็ตรวจสภาพร่างกายทั่วไปพร้อมจ่ายยาค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้บริการฟรีเลยนะคะ
Okay.
ดูรองเท้าหมอสิคะหนักมากโคลนแทบจะครึ่งขาเลย เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปหาช้างอีกเชือกหนึ่งนะคะ ออกมาแล้ว ส่วนใหญ่ช้างจะอยู่กันในป่านะคะ เพราะว่าเป็นช้างลากไม้ ซึ่งเมื่อตรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดินทางกลับกันเลยค่ะ ฝ่าดงโคลนเหมือนเดิม นี่แหละค่ะ ตรวจช้างแค่ไม่กี่นาทีแต่เดินทางเป็นชั่วโมง และดูสภาพหน้าหมอสิคะ เวลากินอาหารนะคะ เราก็จะกินกันบนรถแบบนี้ค่ะ เพราะไม่อยากจะเสียเวลาต้องแวะไปหาช้างเชือกอื่นต่อ ซึ่งรอบนี้นะคะ หมอและทีมงานก็ตรวจสุขภาพช้างไปกว่า แปดร้อย เชือกค่ะ ซึ่งเราก็จะทำแบบนี้ทุก หก เดือนหรือไม่ก็ หนึ่ง ปีนะคะ เพื่อให้ช้างทุกเชือกในภาคใต้ได้รับยาถ่ายพยาธิและได้รับการตรวจสุขภาพต่อเนื่องค่ะ หากว่าช้างเชือกไหนป่วยแล้วหมอไปเจอก็สามารถรักษาได้เลย เอาละคราวนี้ให้ทายว่าน้องช้างอยู่ไหนนะคะ
Okay.
ผมอยู่นี่ฮะหมอ ซึ่งบางเชือกนะคะ ก็อยู่ในป่าลึกเลยค่ะ หมอก็จะต้องเดินป่าเข้าไปหา ดูสภาพขากางเกงหมอสิคะ นี่ผ่านไปแค่หนึ่งวันนะ ยังเหลืออีกเกือบครึ่งเดือนสู้ไปค่ะ